เฮ้ยฝาแล้วนี่หว่า
นี่มาสายตั้งแต่เปิดคลาสเลยนะ มึงนอนไม่หลับเหรอวะ
เออ
อาการกระสับกระส่ายอะไรมึงยังไม่หายเหรอ
อืม
เอออะไรอยู่นั่นแหละมึงไม่ต้องกลัวใครมาทำร้ายอะไรมึงหรอกนะ แล้ว มึงก็ดูผอมลงนะเนี่ยตามึงก็ค้ำๆหน่อยนะ
กูไม่ได้นอนดึก
คุณป้ามึงก็เป็นห่วงเราหรอก อย่าให้ท่านเป็นห่วงอะไรเลย
ไม่เป็นไร รีบเข้าคลาสดีกว่าเดี๋ยวมันสาย
ไปไปดูแลตัวเองด้วยมึงอะ สรุปเอาไงจะไปเยี่ยมคุณน้าไหม
ไปอยู่แล้วแหละ
ได้มาดิเดี๋ยวกูขับรถไปส่ง
โอเค ผมมาเยี่ยม แม่ครับ ปีนี้ผมก็อายุ19 ปีแล้วนะครับ อีกหน่อยผมจะหางานทำหาเงินเลี้ยงตัวเองได้แล้วครับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
มึงโอเคหรือเปล่า
เออกูโอเค ก็ชินแล้วแหละกูยังคิดถึงแม่นิดหน่อยอะ
งั้นเดี๋ยวกูพาไปพักผ่อนหย่อนใจกันดีกว่า
อะไรวะอันนี้เพิ่งเปิดคลาสเองนะ
เฮ้ยอย่าไปเครียดเยอะ ไปพักผ่อนหย่อนใจเดี๋ยวกูพาไป เที่ยวในป่าก็ได้ ให้มึงหายเครียดเรื่องพวกนี้หน่อย
โอเคได้เดี๋ยวกูไปกับมึงก็ได้ แม่ครับผมไปก่อนนะครับเดี๋ยวมีโอกาสว่างเดี๋ยวผมมาเยี่ยมแม่อีกนะครับ
เดี๋ยวแม่ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมจะดูแลเองให้ดีๆที่สุด นั่นแหละครับ
เฮ้ยมึงมันไม่รีบไปหรอวะ
เฮ้ยอย่าไปกลัวเลยมาทั้งทีเอาให้คุ้มดิวะ
กูรู้สึกว่ามีคนตามกู
เฮ้ยไม่มีหรอกอย่าไปคิดมากเลย
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ก็กำจัดปุณทิ้ง คงสิ้นเรื่องไปตั้งนานแล้วแหละ
เฮ้ยไอ้เอกมึงทำอะไรของมึงเนี่ย
มึงจะฆ่ากูใช่ไหมมึงอยากให้กูตายเหมือนแม่กูใช่ไหม ตอบกูดิเงียบทำไมวะมึงคิดว่ากูเป็นภาระมาตลอดเลยใช่ไหม
ถ้ากูคิดว่ามึงเป็นภาระกูคงไม่ช่วยมึงมาจนถึงทุกวันนี้หรอก มึงกลัวโดนเหมือนแม่มึงใช่ไหม ไม่เป็นไรนะกูอยู่ตรงนี้แล้ว มาเถอะ งั้นเราไปหาที่พักที่อื่นกันไหม เผื่อมึงจะได้สบายใจขึ้น
กูขอโทษนะ
ไม่เป็นไร มึงคงอ่อนไหวง่ายใช่ไหมล่ะ งั้นเดี๋ยวกูพาไปนั่งริมแม่น้ำก็ได้
ก็ดีนะ ครั้งนี้กูขอเลือกเองนะ
ได้ดิ โห ดีว่ะ โคตรสวยที่เนี่ย เป็นไงวะ สวยปะ
ชอบมากเลยว่ะ
วะ
ที่อยู่นี้เป็นที่สุดท้ายที่กูมากับแม่เว้ย แล้วอย่าง ตอนนั้นพ่อยังไม่ทิ้งกูเลย
มึงอย่าไปนึกถึงเลยคนที่ไม่น่าเคารพอ่ะ เขาทิ้งไปอ่ะ
เฮ้ย ปุน
มีอะไร วะ
คนคนนั้นเขาตามกูมาอีกแล้วเขาจะฆ่ากูแน่เลย
ใจเย็นๆคนละคนหรือเปล่ามึงไม่ต้องคิดมากนะ อาจจะคนละคนก็ได้ มึงมั่นใจแล้วเหรอ
กูว่า หน้าคนละคนว่ะ เมื่อกี้กูคิดไปเอง
ใจเย็นไม่ต้องคิดมาก รีบไปอย่างนี้ก็ได้เผื่อมึงจะได้สบายใจขึ้นไป let's go
รีบเปลี่ยนชุดดีกว่าอยู่สาย
รออยู่เนี่ย
กูเพิ่งไปเยี่ยวมาเมื่อกี้
กูตัดผมใหม่ด้วยเป็นไง บอกแล้วมันต้องมีช่วงแบบ ถ้าแบบต้องเสริมความหล่อเนี่ยเที่ยว ตามนั้นเลยผมมันจะสลับกันเว้ยผมแบบผมยาวผมสั้นอะไรเงี้ยไป let's go รู้ตัวอีกทีก็จะหมดวันแล้วนะ
วันนี้สนุกดียังนะ
ทั้งที่วันนี้มึงระแวงทั้งวันเลยนะ
กูขอโทษแล้วกัน
ไม่เป็นไรหรอกมึงสบายใจขึ้นแล้วไหมล่ะ
คุณ
ว่าไงวะ
ทำไมมึงถึงมาที่ระเบียง
ที่นี่มันลมเย็นดีวะ แล้วเป็นไงวันนี้สนุกไหม
สนุกดิ มึงก็รู้นะว่าวันนี้ คือ วันครบรอบวันตายของแม่กู แต่กูกลับสนุกเอง กูคิดว่ากูควรอยู่กับท่านนานๆ แต่ยังไงล่ะกูคิดว่ากู สมควรตายเองวะ
มึงก็ตายไปดิ
เกิดอะไรขึ้นวะ โอ้ ไอ้ปุนมันอยู่นี่ได้ไง ตอบดิเฮ้ย กูว่าแล้วมันต้องมีคนตามมาฆ่ากูแน่เลย
วางอาวุธลง ปล่อยตัวประกันเดี๋ยวนี้ เอ็งยังมีโอกาสแก้ตัวนะ
มึงหักหลังกูแบบนี้นะ ถ้าหากกูตายมึงก็ต้องตายด้วย
เอาเลย